โอ้โหโอ้โหเยอะเลย เยอะเลย มาอันนี้เดียวอะ
มันเล็กมากเลยพี่มันอันนิดเดียว
มาตอนนี้เชียวหยิบไม่ถนัดเลยอะ
<laughs> ดูแก
แล้วทำไมกล้วยเปื้อนแข้งเปื้อนขาลูก
แล้วเมื่อวานนี้แหละที่กล้วยเปื้อนแม่บอกว่าน้องขาน้องเป็นแผลหรือเปล่าคะ
เออเป็นแผล
<laughs> ไม่ใช่แผลนะแม่กล้วยนะ
เออ
เอาล่ะกระเช้าปีใหม่ของฉันที่
อะไรอะอะไรอะ
อันนี้ไม่ใช่ลูกอันนี้ไม่ใช่กระเช้าป้า
อะไรอะหนูกินได้ไหม
อันนี้กระเช้าป้ากินไม่ได้ค่ะ
หนูกินไม่ได้หรอ
กินไม่ได้ค่ะกระเช้าป้ากินไม่ได้นะ
ไปหาพี่เอ็ดเวิร์ดไปลูกไปเออไปหาพี่เอ็ดเวิร์ดเดี๋ยวพี่เอ็ดเวิร์ดไปนะ
เออไปหาพี่เร็ว โอ้ยทำไมเอ็ดเวิร์ดเมียเยอะมากวันนี้พาเมียมาหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยครบหรือยัง
ใช่ เยอะจังเลยอะ
เออ
เออ
ครบเป็นไก่แล้วหนึ่ง
เฮ้ดูเออครบเป็นไก่ <laughs> นี่ไงที่เพจซิดไอเดียบอกไว้น้องจะยอมกินข้าวสารได้ยอมกินข้าวเปลือกได้เพื่อเธอ
เอ็นดู
เออเออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เออ
โอ้โหโอ้โหกินได้หนูกินได้หนูกินได้เลยใช่ไหมลูกโอ้โห
ไก่ 700 โล
มีความสุข
โอ้โหหนูกินได้เลยใช่ไหมข้าวเปลือกเนี่ย
ได้กินข้าวกับพี่เอเวอร์
โอ้โหมีความฉุกเลยเหรอ
หนูมีความสุขที่สุดเลย พี่ออกไปออกไปออกไปเลยออกไปเนี่ย
ออกไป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  <laughs> ออกไปเออ
ออกไปให้หมดเลย
เออเออฉันกำงวงแล้วนะ ออกไปจ้ะ
หนูจะกินกับพี่เอเวอร์
เออออกไปจ้ะชะนี
เนี่ยแล้วพออยู่กับมีนาก็ไม่เห็นตกใจแต่พอเราลุกขึ้นนิดเดียวทำเป็นตกใจนะเอ็ดเวิร์ดเธอนี่
ใช่ ใช่ เธอเขาน่ะ685นะ ฉันน่ะหนักยังไม่ถึง100เลยเธอตกใจอะไรก่อนฉันถาม
เออ
ฮะ
พี่เอาให้มีความสุข มีความสุขกินข้าวกับพี่เอเวอร์
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่เอาพวกนี้ออกไปได้ไหมอ่ะ มันเยอะเกิน
เดี๋ยวลูกเหรอมันไม่ได้เลยใช่ไหมลูก
มันไม่ได้ หนูจะเอาดินเนอร์2 ต่อ 2นะ เออออกไปเลยเอ็ดเวิร์ดไล่ให้เออเอ็ดเวิร์ดบอกฉันไล่ให้
เออ แล้วนางกระพริบตาเต้นนะ
เออ <coughs> กินข้าวพี่ หนูมีความสุขที่สุดเลย เออ
ไม่มาลูกไม่มาลูก
ถ่ายรูปหนูเหรอ ถ่ายจะสวย พี่หนูสวยพอยัง
ช่วยจ้าช่วยจ้า
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ยดูตูดชี
จับได้วันนี้เพราะยังไม่ได้จับเชือ้กไหนเลย
เอ ย หนูรอให้ขนาดนี้พี่ยังไม่จับหนูอีกเหรอ
เมื่อวานคุณหมอถามเราแบบเหมือนคุณหมอไม่รู้ว่าคุณหมอสั่งอะไรเราไว้
จับ
อะไรยังไม่เคยจับกันอีกเหรอ
อือหือ
อืม เฮ้ยไม่เคยจับกันเลยเหรอ
อืม
ดูสิหนูรอดจูดหนูรอดจูดให้ขนาดนี้แล้ว
เออ
จับตูดหน่อยได้ไหม
เอ๊ะทำไมเหมือนน้ำตาข้างขวาไหลเยอะจัง
ง่วง นางง่วง
เอ้ยขอดูข้างซ้ายอีกทีหนึ่ง
มีนิดนึง
ไม่แต่ว่าต้องดูว่าไหลเท่ากันไหมถ้ามันไหลเกินไปอะมันจะมีความผิดปกติหรือเปล่าต้องเช็คดีๆ เผื่อนางเจ็บตาเพราะว่านางถูเหลือเกินถูทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเกิน กลัวน้องเจ็บตาลูก ต้องให้หมอเพราะว่าถ้าน้ำตาไหลยาวเกินมันจะมีระยะของมันถ้าไหลยาวเกินปกติอาจจะต้องเช็คว่า
ให้พ่อมาดูก่อน โอ้โห
ตดใส่หน้า
โอ้โหหน้ามากระพือเลยจ้า
แล้วนี่คือยืนใกล้มากนะแม่ยืนห่างประมาณเมตรนึงอะ หน้ามากระพือดีนะที่มัดผมนะถ้าไม่มัดผมก็คือหน้ามากระพือจริง
ให้พ่อเอกดูก่อนไหมอ่ะไหลเท่ากัน
เท่ากันไหม
เท่ากัน
แต่เหมือนค่ะเฮ้ยแต่อีกฝั่งหนึ่งอีกข้างขาไหลเยอะกว่ามันว่า แต่เดี๋ยวค่อยดู
อะไรนะ
แต่มันไหลอยู่แล้วเนาะช้างเด็ก คือช้างน้ำตาไหลเป็นเรื่องปกตินะคะแม่หลายๆคนที่บอกว่าน้องช้างที่อยู่ในปางช้างเขาร้องไห้ <laughs> แม่อย่าดราม่านะคะมันไม่ใช่มันเป็นปกติเพราะว่าระบบท่อน้ำตาของน้องช้างไม่เหมือนเราแล้วก็ไม่เหมือนน้องหมาน้องแมวนะคะนี่อย่างของเราเนี่ยเรามีต่อมน้ำตามีท่อน้ำตาที่มันสามารถไหลกลับเข้าไปได้วนเวียนได้ในระบบ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่
ทางเดินหายใจเรานะจมูกเหมือนน้องหมานะคะที่จมูกต้องเปียกถ้าหมาจมูกแห้งแสดงว่าไม่ดีนะแม่ถ้าน้องหมาจมูกเปียกปกติก็คือน้ำตาเหมือนกันนะคะแต่น้องช้างเนี่ยเขาไม่ได้มีระบบเหมือนเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เออ
ไหลก็จะไม่มีการกลับเข้าไปนะคะไหลออกมาเพื่อหล่อเลี้ยงให้ความชุ่มชื้นกับดวงตาแล้วก็ไหลออกมาด้านนอกเลยนะคะ
เอเวอร์ ไปไหนอ่ะ กินข้าวเฉย